สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทางช่อง Woy-y TV ติดตามทางช่อง YouTube นี่นะครับ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้โดยเฉพาะนะครับที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งและ ดังไกลถึงต่างประเทศและทั่วโลกให้ความสนใจและก็จับตามองอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของคุณธรรมนัส พรหมเผ่าหรือว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ซึ่งมีกระแสมาก่อนหน้านั้นแล้ว ของคนที่ร่วมรัฐบาลด้วยกัน เคยโพสต์เคยเขียนอะไรต่างๆนะว่าคุณธรรมนัสนี่แหละจะโดนปลดออกจากตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วย ก็ไม่มีใครเชื่อนะก็คือว่าเป็นข่าวปลอมเป็นเฟกนิวเป็นข่าวพูดออกมาเพื่อเอามันเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า หลังจาก มีการอภิปราย ลงคะแนนโหวตเสียงกันเรียบร้อยนะครับ ข่าววงในก็ดังมา ว่าคุณธรรมนัสนี่แหละ คือคนที่จะโค่นล้มคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ไป ชักชวนไปดึงกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ไปเขาเรียกว่า จะ ไปนัดคุยให้เกิดดีลเพื่อล้ม คุณประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ปรากฏการณ์ที่ออกมาครับ มันก็ทำให้เกิดรอยร้าว รอยด่าง ได้หลายอย่างเนี่ยนะครับ มันสะสมถึงแม้ว่าคุณธรรมนัสเองจะไปปะหน้ากันเจอหน้ากันกับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยอะไรที่ทำให้สบายใจก็ขอโทษด้วย และก็มีภาพจับมือกันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลึกๆแล้วอาจจะมีการเคลียร์กัน ระหว่างคุณประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เรื่องของคุณธรรมนัสนี่แหละ เพราะ เขาบอกว่าคุณธรรมนัสก็คือสายตรงก็คือคนของคุณประวิตร วงษ์สุวรรณ แต่ขณะเดียวกันครับพอคะแนนออกมาหลังจากโหวตกันเรียบร้อยนะฮะ ปิดประชุมปุ๊บ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งเด้ง ปลดแบบฟ้าผ่าคุณธรรมนัส แต่คุณธรรมนัสเนี่ย กลัวเสียหน้า ก็เลยต้องทำหนังสือด่วนเขียนผิดเขียนถูกเขียนนายบ้างยศถาบรรดาศักดิ์ลืมไปบ้างลายเซ็นบ้างอะไรบ้าง แบบ หัวข้อแบบฟอร์มที่จะมาทำ หนังสืออะไรต่างๆพวกนี้ ก็ยังลบไม่ทัน นะฮะ เพื่อที่จะแถลงให้ทันการว่า เอ้ย อันนี้ฉัน ไม่ได้ถูกปลดนะ เอ้ย อันนี้ฉันเตรียมลาออกอยู่แล้ว พออยู่มา8 ปีเนี่ย มันมองเห็นไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นหนทางอะไรเลย อนาคตประเทศไทยมันมืดบอดหมดครับ ถ้าพูดตรงนี้คุณธรรมนัสเองเนี่ยเสียรังวัดนะ เพราะเขามีหนังสือปลดออกมาก่อนแล้ว ประมาณสัก30 นาทีคุณธรรมนัสถึงรีบทำหนังสือตัวนี้ ออกมาแถลงเหมือนกันว่าชลาออก และก็บอกมองไม่เห็นอนาคต8 ปีเนี่ยมันไม่ใช่นะคุณธรรมนัส คุณธรรมนัสเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณธรรมนัสต้องรู้แล้วว่าอนาคตมันมีหรือไม่มี เพราะคุณประยุทธ์มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาไม่ได้ถูกต้องนะ มาจากการทำรัฐประหาร และตัวพวกคุณเองเนี่ย ก็อยู่ฝั่งพรรคเพื่อไทยไทยรักไทยมาอยู่แล้ว แต่ว่า ชั้นไหน คุณโดดไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ เอาละมันเป็นการแก้เกี้ยวกันนะครับ คราวนี้เมื่อคุณธรรมนัสพ้นตำแหน่ง นะหรือว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สื่อในประเทศไทยมันธรรมดา โซเชียลกระจายแตกเต็มไปหมดแต่วันนี้สื่อออสซี่ตีข่าว ว่า คุณธรรมนัสพ้นจากตำแหน่ง ทำไมต้องไปโผล่ที่ออสซี่ออสเตรเลีย เพราะอดีต คุณธรรมนัสเคยมีคดีไว้ที่นั่น เคยมีคดีเรื่องค้ายาเสพติด เขาจึงขุดอดีตรัฐมนตรีที่เคยจำคุกในซิดนีย์นะ ซึ่งคุณธรรมนัสเนี่ยพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ รายละเอียด ถึงการเปิดโปงคดีในอดีตมันจึงตามมา หนังสือพิมพ์ซิดนีย์ครับ หนังสือพิมพ์ซิดนีย์มอร์นิ่งเฮอรัลด์ของออสเตรเลีย เขารายงานข่าวเกี่ยวกับการพ้นตำแหน่ง พ้นจากหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หรือ ที่นู่นนะครับเขาก็เขียนแบบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะ แต่แปลตรงๆก็คือในที่สุดรัฐมนตรีไทยที่ถูกจำคุกในซิดนีย์จากการนำเข้าเฮโรอีนก็ถูกปลด นะ อันนี้ของ Sydney Morning Herald นะครับเขารายงานถึงสถานการณ์ ของร้อยเอกธรรมนัส เขามีการระบุว่า เขาถูกกดดันให้ออกจากตำแหน่งหลังจากที่เกิดความแตกแยกขึ้นในพรรค แล้วก็เปิดประวัติของคุณธรรมนัสสักหน่อยฮะที่ถูกจำคุกในประเทศออสเตรเลีย เขารายงานข่าวระบุว่าการพ้นจากตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัสเกิดขึ้น2 ปีแล้ว นับจากวันที่ Sydney Morning Herald และ The Age รายงานข่าวว่าในช่วงทศวรรษที่ 90 คุณธรรมนัสพรหมเผ่าเคยติดคุกอยู่ที่ซิดนีย์นานถึง 4 ปี จากการลักลอบนำเฮโรอีนน้ำหนัก3 กิโล 2 ขีด หรือ 3.2 กิโลกรัม เข้ามาในออสเตรเลีย ซึ่งตอนนั้นนะครับเมื่อโดนจับ คุณธรรมนัสก็รับสารภาพในคดีนี้ และก็ถูกเนรเทศออกจากประเทศออสเตรเลียนะฮะหลังจากพ้นคุกมา ติดอยู่ที่นั่น4 ปีด้วยกัน ทีนี้ไอซิดนีย์มอร์นิ่งเฮอรัลด์เนี่ยเขาก็ยังระบุอีกนะครับในช่วง2 ปีที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสใช้เวลาในการ บอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปต่อคนไทย คือพูดง่ายๆก็ไม่ได้พูดความจริงอ่ะ ก็บิดเบือนอ่ะ ใครจะไปพูดเรื่องที่ไม่ดีของตัวเองจริงไหมเขาก็ต้องพูดให้มันดูดีนะครับ มาบอกคนไทยว่าอู้อย่างงู้นอย่างนี้แม้กระทั่งในสภาเองสสหลายคนก็ อภิปรายเรื่องนี้อยู่ คุณธรรมนัสก็มาแก้เกี้ยวนะบอกว่าโดยหลังจากที่ปฏิเสธเรื่องนี้เรียบร้อยเนี่ยนะครับเรื่องการติดคุกในประเทศออสเตรเลียแล้วเนี่ย เรื่องราวที่เขาเล่ามายังเปลี่ยนแปลงไปอีกหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่มีการเปิดเผยเอกสารจากศาลซิดนีย์ ที่ให้รายละเอียดมากขึ้นถึงความเกี่ยวข้องของเขากับการลักลอบนำเฮโรอีนเข้าไปขายที่นั่น นะ รายงานข่าวของออสเตรเลียรายวัน รายงานข่าวของออสเตรเลียรายนี้นะครับเขาบอกว่าร้อยเอกธรรมนัส อ้างระหว่างการรออภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา ถึงเรื่องการต้องโทษ ในออสเตรเลียว่า เขาเป็นพยานในคดีดังกล่าวและถูกจัดให้อยู่ในที่พักที่ทางการออสเตรเลียจัดหาให้ พร้อมประกาศว่าเขาถูกจับกุมพร้อมกับแป้ง มันไม่ใช่เฮโรอีนแต่อย่างใด ที่จับไปเนี่ยซิดนีย์เข้าใจผิด แท้จริงแล้ว มันคือแป้ง มันไม่ใช่เฮโรอีน ฝรั่งเนี่ยไม่รู้จักแป้งไม่รู้จักเฮโรอีน แยกแยะไม่ถูกอย่างนี้ฝรั่งนี่ต้องมาเรียนรู้ที่เมืองไทยจะได้รู้ว่าอันนี้คือแป้ง อันนี้คือเฮโรอีน นะ อันนี้คือจากคำบอกเล่าจากปากของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าหรือว่าคุณธรรมนัส ทีนี้ไอ้หนังสือพิมพ์ Sydney Morning Herald นะครับ เขาก็ระบุด้วยว่าหลังจากที่ทางหนังสือพิมพ์ The Age รายงานข่าวเกี่ยวกับอดีตของร้อยเอกธรรมนัสเมื่อปีพุทธศักราช 2562 ยังทำให้เกิดข้อสงสัยตามมาว่า วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาเอก ที่คุณธรรมนัสเอามาอ้าง เอามาพูดถึงเอามาแสดง มาจากมหาวิทยาลัยปลอมหรือไม่มันเกิดความสงสัยไง คุณได้เรียนจริงบ้างเรียนที่ไหนเนี่ย จบจริงไหม จบอย่างไรหรือว่าประเทศไทยมักจะใช้คำนี้ ปริญญาห้องแถว อย่างนั้นหรือเปล่า ทั้งยังมีการเปิดเผยหลักฐานที่อ้างว่าเนื้อหาในวิทยานิพนธ์ของเขานั้นส่วนใหญ่เป็นการลอกมาอีกคือคนที่จะเรียนจบเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม มันต้องมีจินตนาการมันต้องมีไอเดีย ในการที่จะทำวิทยานิพนธ์ ไม่ใช่ไปลอกมา มันต้องคิดเองคุณจะทำวิทยานิพนธ์แบบง่ายๆอะไร5 สออย่างนี้ก็ได้ นะครับคุณจะทำวิทยานิพนธ์อะไรทำไมคนส่วนใหญ่ ถึงรับเงิน แล้วถึงจะกาคะแนนถึงจะลงคะแนนให้สสได้อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ ในวิทยานิพนธ์อย่างเงี้ยทำไมคนที่มาเป็นสสทำไมต้องขายตัวนะ ทำไมคนที่เป็นสสทำไมต้องกินกล้วยกินกล้วยตอนที่ยังไม่เป็นสสได้ไหม กล้วยที่อยู่ในสภาเนี่ย มันอร่อยกว่ากันเยอะหรือมันวิเศษวิโสกว่ากัน กับตอนที่ไม่เป็นสสเนี่ยหรือว่านอกสภาเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะ มันต้องคิดได้หลายอย่างนี่มันต้องเป็นความคิดของตัวเองนะ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ออกมาปกป้อง คุณธรรมนัส พรหมเผ่าในช่วงนั้นนะ ในช่วงเมื่อปี62เนี่ยนะ ว่าช่วงเวลาที่ คุณธรรมนัสติดคุกในประเทศออสเตรเลียนั้นเป็นแค่เรื่องเล็กๆ เท่านั้น นี่คือคำพูดของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะ ขณะที่คุณธรรมนัสหรือว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบโต้เรื่องนี้ ด้วยการขู่ที่จะฟ้องคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขา ใครก็แล้วแต่ที่วิพากษ์วิจารณ์เขาก็จะ ฟ้อง ในตอนนั้นเขายังหอมหวานจูบปากกันอยู่ระหว่างคุณธรรมนัสกับคุณประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะตอนนั้นคุณประยุทธ์ขออภัยฮะเพราะตอนนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเอง ก็รวบรวมสมัครพรรคพวกหลายๆคน ประสานกัน5 ทิศ 10 ทิศจนมาเป็นพรรคพลังประชารัฐ ก็ต้องการคนที่จะ กวาดต้อนสสมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งนะไม่ใช่มาจากรัฐประหาร ทั้งที่เขาก็รู้แหละ นะฮะว่าการที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณรวบรวมคุณใช้เงินหรือเปล่า คุณซื้อมาหรือเปล่า แล้วคุณรวบรวมสสคุณจ่ายไปเท่าไหร่ คุณโกงเข้ามาด้วยป่ะ เข้าคูหากาคะแนนคุณเกณฑ์ทหารไปดอมๆมองๆในคูหาไหม เอาพวกทหารเกณฑ์เอาพวกทหารใน เครือข่ายในอำนาจของคุณเนี่ยไปลงคะแนนไหมมีคะแนนผีเข้าไปด้วยไหม มันจึงมีการหอมหวานจูบปากกัน วันนั้นกับวันนี้แตกต่างเลยเห็นไหม วันนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชาบอกปกป้องคุณธรรมนัส พรหมเผ่า แต่วันนี้ หักพาด้วยรามเข่าไปแล้ว ยังมีรายงานอีกนะครับว่าเรื่องที่อื้อฉาวทางการเมืองที่รายล้อมรอบตัวอดีตรัฐมนตรีช่วยผู้นี้ นับตั้งแต่ที่มีการเปิดเผยประวัติในอดีตนั้น ถูกส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ซึ่งในเวลาต่อมา มีคำพิพากษาว่าการจำคุกในประเทศออสเตรเลียนั้นนะ ไม่ขัดต่อคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีของคุณธรรมนัส พรหมเผ่า และเรื่องที่เกิดขึ้นในศาลต่างประเทศไม่สามารถนำมาบังคับใช้ในศาลประเทศไทยได้ คำพิพากษาของประเทศใดย่อมมีผลเฉพาะในประเทศนั้น ดูสิครับ ดูสิครับ แต่วันนี้ สองคนนี้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณธรรมนัส พรหมเผ่าเขาแตกหักกันไปแล้ว และคดีความต่างๆที่ยังอื้ออึงยังเต็มอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันจะตามมาหลอกมาหลอนคุณธรรมนัสไหม มันจะมีกรณีพิเศษไหม เหมือนข้าวไม่เสียข้าวไม่เน่าข้าวไม่บูด โครงการจำนำข้าวของพรรคเพื่อไทย ของอดีตนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร และหลายๆเรื่อง ของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร มันจะมาแบบนี้ไหม นั่นเขาไม่ผิดเลยไม่มีอะไรผิดเลย แต่ยัดเยียดได้ แต่วันนี้คุณธรรมนัสนี่มีหลักฐานเต็มเลยนะ หลักฐานเต็มเลยนะเนี่ย มันจะตามมาหลอกมาหลอนให้คุณธรรมนัสเนี่ยผวาอยู่ไหม แต่ผมเชื่อว่ามืออย่างคุณธรรมนัส พรหมเผ่านี่นะครับ ก็มีหมากเด็ดเหมือนกัน คุณกล้ามา เล่นงานในเรื่องของคดีเก่าๆเอามาฟื้นฟูมาฟื้นฝอยในฐานะที่ว่าคุณบอกว่ามันไม่มีผลเนี่ยนะฮะแต่มันจะต้องกลับมีผล ได้หลายอย่างเรื่องเฮโรอีนกลายเป็นแป้งอย่างแป้งกลายเป็นเฮโรอีนอะไรพวกนี้นะ ฉันก็สามารถที่จะ กำหมัดเด็ด ในวันอภิปรายได้ที่มีข่าวหนาหูเหลือเกินว่า มีการซื้อเสียงในรัฐสภาคนละ5 ล้านบาทหอบเงินสดเข้าไป เพื่อที่จะให้ทุกคนยกมือเพื่อให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชายังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ และยังมีอีกหลายเรื่องนะที่ต้องเปิดเผยกันนะ มีอีกหลายเรื่องที่เขาจะต้องแลกหมัดกัน ใครเปิดการ์ดก็โดนหมัดฮุก ใครการ์ดไม่ดีใครการ์ดตกก็ระมัดระวังละกันนะครับ นี่ เรามาจับตาดูกันต่อไปว่าก้าวต่อไปของคุณธรรมนัส พรหมเผ่าหรือว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าหลังจากพ้นวาระ ของรัฐบาลชุดนี้แล้ว พูดง่ายๆก็คือถูกปลดจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นแหละ หมากต่อไปเขาจะเดินอย่างไรตั้งพรรคเองไหม หรือไปรวมกับอดีตสสเก่าไหมหรือย้อนกลับไปอยู่บ้านเก่า บ้านเก่าก็คือพรรคเพื่อไทย หรือจะไปบ้านใหม่หรืออย่างไงฮะ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับฟังขอขอบคุณทุกการรับชม ช่อง woy-y TV อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กลิ้ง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  ผมเจ้าชายตำบักหุ่งก็จะนำเรื่องราว เหล่านี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ